สวัสดีครับผมเอามาถึงคลิปที่5แล้วนะครับเซิ้งบั้งไฟนะครับ เป็นสไตล์ออกแห่นิดๆนะครับบ่ได้ตรงโน้ตปานใด เอามาทบทวนตอนไล่ขึ้นมาจากคลิปที่4นะครับ เราเริ่มนะครับเอาตรงนี้ให้ได้นะครับที่ยากแน่บางเนี่ย ฮอดนี้นะครับต่อไปครับเป็นเรโดมีเรโดมีนะครับ ผมเดี๋ยวต่อให้เบิ่งนะครับว่าสิเร็วๆบ่นะครับ เล่นต่อทันทีนะครับเป็นเรโดมีเรโดมีสะบัดปิกนะครับเบิ่งปิกนะครับ ดีดขึ้นดีดลงสะบัดครับ ค่อยสิได้นะครับ ต่อไปครับเรโดเรโดลาโซลา เป็นเรโดเรมองโดลาโซลาสะบัดปิกนะครับ เร เป็นเสียงสีนะครับ ต่อกันครับเรโดมีเรโดมีเรโดเรโดลาโซลานะครับเบิ่งมืออีกทีหนึ่งครับเรโดมีเรโดมีเรโดเรโดลาโซลา ต่อจากคลิปที่4มาครับ ต่อไปครับโดและแต้วมีนะครับ แต้วตัวส้นครับ โด สวัสดีเปียงครับ โดเรแต้วมีนะครับ ครับ เป็นโดเรแต้ว ต่อไปครับเพิ่มตัวลาเข้าไปเป็นลาโดเรแต้วเรนะครับเป็นโดเรแต้วมีลาโดเรแต้วเรนะครับเอามาอีกรอบหนึ่งครับ อีกรอบหนึ่งครับโดเรแต้วมีลาโดเรแต้วเร ได้แล้วนะครับต่อกันครับ เรโดมีเรโดมีเรโดเรโดลาโซลาโดเรแต้วมีลาโดเรแต้วเร ต่อไปครับมีซอนมีเลมีซอนเล ครับสังเกตว่าผมสะบัดปีกตลอดนะครับ มีซอนมีเลมีซอนเลนะครับมีซอนมีเลมีซอนเล ต่อกันครับเลเรโดมีเรโดมีเรโดเรโดลาโซลาโดเรแต้วมีลาโดเร แตวเลมีซอนมีเลมีซอนเล ต่อไปครับมีโดมีเลโดลาซอลลา มีโดมีเลโดลาซอลลาโดลาซอลลาสะบัดปีกนะครับ เบิ่งปีกนะครับ มีโดมีเลโดลาซอลลา มีโดมีเลโดลาซอลลามันจะเป็น เรียนต่อกันจะเป็นที่นะครับ ลาโดเลแตวเลมีซอนมีเลมีซอนเลมีโดมีเลโดลาซอลลาเขาก็ซ้ำอีกรอบนึงโดเลแตวมีลาโดเลแตวเล มีเลมีซอนเลมีโดมีเลโดลาซอลลา มาแต่ที่แรกเลยนะครับ เลโดมีเลโดมีเลโดเลโดลาซอลลาโดเลแตวมีลาโดเลแตวเลมีซอนมีเลมีซอนเลมีโดมีเลโดลาซอลลาโดเลแตวมีลาโดเลแตวเลมีซอนมีเลมีซอนเลมีโดมีเลโดลาซอลลา เอามาจาก ออกท่าจากคลิปที่4นะครับ แบบนี้ มีโรมี อีกรอบหนึ่งครับออกจากคลิป4นะครับ เลโดมีเลโดมีเลโดเลโดลาซอลลาโดเลแตวมีลาโดเลแตวเลมีซอนมีเลมีซอนเลมีโดมีเลโดลาซอลลาโดเลแตวมีลาโดเลแตวเลมีซอนมีเลมีซอนเลมีโดมีเลโดลาซอลลา ครับผมประมาณนี้ฝากไว้ฝึกกันครับ